ครั้งหนึ่งพื้นดินแห่งลุ่มน้ำลำพะยัง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เคยถูกขนานนามว่าเป็นแผ่นดินที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน
แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งกันดารมากครับ เป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะครับ อาศัยแต่ฤดูฝนการทำนาให้ผลผลิตต่ำข้าวก็จะไม่พอกินในครัวเรือน เราก็ต้องดิ้นรนไปหาสิ่งที่ทดแทนข้าวได้อย่างเป็นพวกกอยพวกอะไรมาทำแทนข้าวกินนะครับ ได้หลวงได้เสด็จท่านก็เล็งเห็นว่าพื้นที่ในอำเภอเขาวงเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งในหลวงก็ได้เข้ามาดูในพื้นที่ก็ได้ดำรัสให้สร้างอ่างเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องเราครับ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเห็นความทุกข์ยากของราษฎรลุ่มน้ำลำพะยัง จึงพระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยให้สร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน และอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ จังหวัดมุกดาหาร มากักเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน เพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และเกษตรกรรมของราษฎรในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ควบคู่กับการขุดสระน้ำ และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่
ทำการเกษตรตามทฤษฎีใหม่จะมีการขุดสระปรับที่อยู่แบ่งเป็นที่ทำนาการปลูกพืชผักทำการเกษตรทั้งหน้าแล้งหน้าฝนนำไปขายเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนของเราเป็นการสร้างรายได้ให้ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนพี่น้องเราก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในหลวงให้น้ำพวกเรามาก็จะใช้น้ำให้ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุดจะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ในหลวงมาสืบทอดสู่ลูกสู่หลานให้มีความยั่งยืนต่อไปครับ